หารแล้ว
เดี๋ยวกันตอนนี้แม่แอ๋วอ่ะเขาเขาพูดกับฮายาตบอกว่าเขาอยากมาวันนี้
อ่า
ไปโดยโทรไปชวนแล้วคิดในใจว่าอยากมาก็ไม่มาปรับสองเท่า
เออ
อ่าใช่ไหม
ลูกเกดบอกปากสองเท่า
เออถ้าคิดในใจก็ปรับสอง
เออเพราะว่า
อ่า
เท่าแล้ว
ถ้าเกิดจองแล้วไม่มายกเลิกแชร์ค่ารถแต่
อ่า เขาตั้งกฎใหม่แล้วนะ
โอ้โห
ทั้งขึ้นทั้งลง
เอาละ
ลูกเกดเขาตั้งกฎใหม่แล้วนะ
แล้วตั้งกฎใหม่แล้วเห็นไหม
อ่า
ให้ไปอ่านกฎด้วย
เออ ปรับสองเท่า
ปรับสองเท่า
เออแต่ถ้ามาเนี่ยให้แม่ดอยหาร
ไม่
ไม่ดอยบอกฮะ
ไม่ต้องแต่งตัวอะไรมากแหมตัวเองหน้าตาไม่ได้ทาได้ทา มาเลย
อันนี้
ฮะ
เออขึ้นมา
เดี๋ยวไปรับปาก
ไม่เอา
แม่แอ๋ว
ซอย
แม่ดอยบอกไม่เอาไม่สวย
แม่แอ๋ว รีบมาเลยรีบมาเลย
เออคนยกเลิกรถว่างเลย
ฮัลโหล
เนี่ยที่นอนข้างหลังสองสามที่เนี่ย
เออ
รีบมาเลยเขารออยู่
เออ
เขาจะไปรับแปดแปด
เออเร็วๆเลย
เออจะไปรับแปดแปด
บอกมา
เอาละ
เออใช่ แต่งตัวออกมาเลยนะแล้วโทรบอกด้วย
ไม่ต้องใส่เกงในหรอก
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องนุ่งเกงในเดี๋ยวมาเอาที่นี่
จริงๆใจเป็นรอยใส่มาสองตัว
เดี๋ยวแม่เราแบ่งให้
เดี๋ยวแบ่งให้ตัวหนึ่งเร็วๆด้วย
โอ้ยบอกในรถแต่มีเต็มเลยว่าแต่เอากระเป๋ามา
ขนาดแม่อ้อยไม่มีเสียงยังไปเลย
เออเนี่ยแม่อ้อยไม่มีเสียงยังไปเลย
แม่แม่อ้อยใจ
ลูกก็ห้ามหมอก็ห้ามยังไปเลย
ใจจะขาดแล้วยังไปเลยเนี่ย
แม่รู้ป่ะไปถึงลูกห้ามออกหน้าเวทีใจจะขาดนั่งอยู่กับที่
ไม่ไม่อ้อยบอก
ใครบอกเกด
เออ
ไม่อ้อยบอกว่ายอมตายในหน้าที่
ทำท่าหงอยๆนะ
ตกลงแต่งตัวนะ
แม่ แม่อ้อยอะทำท่าหงอยๆแต่
แต่งตัวเดี๋ยวเขาไปรับ
เออ
ตอนที่จะเอาตังอะไรนะไอ้ ค่าข้าวต้มมัดไปให้อ่ะ
จ้าจ้า
ต่อยอะนั่งข้างนอกอะแกอยู่
นั่ง
โอเค
ข้างใน
มอไซค์
แกออกมา
อะแกวิ่ง
นั่งมอเตอร์ไซค์มาไหน
ไม่มันจะจบแล้วเพลงจะจบ
นั่งมอเตอร์ไซค์ไปตรงปากซอยนะ
งงแกมากเลยอะ
เพลงจะจบแล้ว
โอเคโอเคเจอ
เออ
มาบอกแม่แม่เจอ
กัน เร็ว
เจออ้อน
เออ เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แหมเจออ้อนนะ
นี่คุณตุ้มมาแล้วคุณตุ้มมาแล้ว
นี่ เดี๋ยวไปรับเขา ไปรับเขาข้างหน้าเนี่ยนะ
แล้วออกมาแปดแปดนะได้ที่
เดี๋ยวนะ
แปดแปดอะไรของเขาเนี่ย
มอไซค์น่ะ
แอลมาแล้วได้นุ่งเกงในไหม นุ่งทันไหม
นุ่ง
ยังไม่ได้ปะแป้งเลยอ่ะ
เขาบอกว่าไม่น้อยบอกว่าไม่ทาแป้งไม่ทาลิปมาทันอยู่แล้ว อันนี้
ตุ้มมันดูดูคลิปคุณตุ้มนะ
โปรเจกต์เรียบด่วนค่ะโปรเจกต์เรียบด่วน
ในเฟซอ่ะในเฟซบุ๊กเย่อ่ะ
กำลังจะไปนครสวรรค์ค่ะ
อ่ะ
แม่แม่
ก็บอกแม่ดอยว่าว่าว่าไม่ไป
เฟซตุ้มอ่ะ
เออเพราะว่า
ไม่ได้มา
ตอนแรกเห็นบอกว่าไม่ไปเพราะว่า
ครอบครัวใหญ่มาก
แล้วลูกรู้ไหมฝากกุญแจไหมยัง
ดีนะยัง
ไม่รู้
อ้าว
พ่อแม่
อ้าวแล้วแล้วลูกเข้าบ้านได้ไหมมีกุญแจไปไหม
เขามีของเขา
ผมมีของเขานะเพราะคราวที่แล้วลูกไม่ได้กุญแจไปแม่ห่วงต้องฝากกับใครนะข้างบ้าน
เออ
<laughs> ตอนนี้ไม่ไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวกลับมาแม่หายละ
เออก็มันไหนแม่บอกก็ไม่ไปไง
อ่าเดี๋ยวได้ตอบคำถามลูกแล้วกลับเช้านี่ต่างหากมาไปไกล
เอาไปลำบาก
<laughs> เมื่อคืนก็กลับดึกละมาถึงบ้านเที่ยงคืน
ถ้าแม่เขาลงดี
ค่ะ
วันนี้กะว่าจะไม่ไปแล้วพอดีเพื่อนโทรไปซื้อ
ค่ะ
แล้วมารับถึงปากซอยเลยค่ะ
มาเรา มาเราถึงบ้าน
เออมารับถึงบ้านเลยแม่เอาเลยใจอ่อน
ค่ะ
เขาบอกว่า
แอลรถมันว่างเยอะไง
แรงใจไว้เก่านะคะคุณแม่
ค่ะ
ว่าไปเ
สู้สู้รักไรอันที่สุด ตังเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงไม่มีตังออกมา
ไม่เอาแล้วแม่ดอยแล้ววันนี้
ไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังเลยไม่ดอยรับผิดชอบด้วยไม่ดอยไปไหน
โน่นโน่น
อยู่ในเซเว่นจ่ายตังค์อยู่
อยู่ในเซเว่นเป็นไรอันกันเหนื่อยนะ
เออ
เพราะว่าบางคนก็เป็นแบบนี้ขอเพลงแล้วโดนโดนขอตัดหน้าหรือว่าไม่ร้องไห้
เออ
ไม่ร้องเพลงให้ก็ร้องไห้ เมื่อวานแม่อ้อยก็เป็นปัญหาเปล่า
เปล่า
ขอเพลงให้ใครแล้วใครไม่ร้องอะไรอย่างนี้มีไหม
วันก่อนขอให้พอ
อ๋อขอให้พอ
แล้วขอไปตั้งนานแล้วเขาก็ไม่
ขอตั้งนานแล้ว
เขาก็ไม่ร้องให้สักทีให้ไปห้าร้อย
อ่า
<laughs> เสร็จแล้ว พอพอถึงเวลา ร้องให้คนอื่นหมด
อ่า
อ่า
ก็ไม่ร้องให้เราพอมาถึงเราบอกเดี๋ยวก่อนนะทำมืออย่างนี้แต่เราเออเราก็ไม่สนแล้วเราก็มองไปทางอื่น
โอ้
อ่า
เออเสร็จแล้วเดินมาบอกเราว่า วัยรุ่นเดี๋ยวร้องให้อย่า อย่าอะไรนะ
เดี๋ยวใจ
เออวัยวัยรุ่นอย่าใจร้อน
อย่าใจน้อย อ๋อวัยรุ่นอย่าใจร้อน
เออ
เพราะขอแล้วไม่ร้องสักที
เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอพอร้องจบเพลงแล้วเดินมาอีกเดินมาอีกก็บอกเราว่าพอให้หันมาเห็นหน้าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำมืออย่างนี้
อ่า
ว่าเออเดี๋ยวร้องให้แล้วอ้อยก็ไม่พูดอ้อยมองไปทางอื่นอ่ะร้องก็ได้ร้องก็ได้เดินมาร้องให้ฟัง <laughs> แล้วก็เรียกเราว่า
แกล้งแกล้งแกล้ง
เออแม่มาใกล้ๆแม่มาใกล้ๆอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ
กระโดดจริงเนาะ
หนูจะร้องให้ฟัง
นี่ นี่ตอนนี้แม่อ้อยเริ่มเสียงหายแล้ว
ไม่มีแล้ว
เริ่มเสียง
นอกจากขาไม่ดีก็เสียงจะไม่ดีแล้วด้วย
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานโดนฝุ่นเยอะเลยอ่ะ
โดนฝุ่นแม่บอกโดนฝุ่น